มาครับทุกคนวันนี้นะครับ ล่าสุดนะเพิ่ง 4 ชั่วโมงที่แล้วนี้เองนะครับ Google DeepMind ได้ปล่อยวิดีโอตัวนี้มานะครับ Nano Banana Pro นะครับนี่เลย โอ้โห คือช่วงนี้ Google แบบว่าปล่อยของรัวๆ ต้องบอกเลยนะครับ เลยวันนี้ผมจะพาทุกคนนะฮะ มาดูการใช้งาน Nano Banana Pro ตัวนี้นะครับ ในการทำงานกับรูปภาพนะฮะ เอออ่ะ เดี๋ยวมาดูวิดีโอกันก่อน นี่นะครับ Nano Banana Pro นะฮะ โอ้โห สุดยอดไปเลยนะครับ นี่ Gemini 3 represent information and ideas นะครับ คือโหดกว่าเดิม จริงๆผมไปดูมาแล้ว แบบว่าคือแบบความโหดของมันอะเนี่ย โอ้โห ดูแบบ gen รูปภาพเนี่ย โอ้โห แล้วที่สำคัญนะ ฟอนต์ไม่เพี้ยน อันนี้เขาบอกว่าฟอนต์ไม่เพี้ยนแล้วนะครับ ดูดิ โอ้โห นี่ฮะ Design Rendering and Style Exploration นะ เว็บนี่ โอ้โห เขียนแล้วให้ AI gen มาแบบนี้เลยนะครับ นี่สร้างเป็นโลโก้เท่ๆเฟี้ยวๆแบบนี้ เนี่ย ฟอนต์แบบฟอนต์ไม่เพี้ยนนะครับ เดี๋ยวมาลองดูกับภาษาไทย ว่าจะเป็นยังไง นี่สร้างรูปภาพ เออ อีกอย่างหนึ่งเนี่ยเขาบอกว่าสร้างรูปภาพความคมชัดได้ถึง 4K เลยนะ โอ้โห น่าสนใจมากนะฮะ เดี๋ยวต้องมาลองกันเนี่ย 1K 2K 4K โอ้โห นี่ฮะ Change Aspect Ratio โอ้โห Invisible Watermarking เรียบร้อยนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะฮะว่าจะเป็นยังไงอ่ะ เดี๋ยวผมจะมาที่ Gemini เลยนี่ฮะ มากดสร้างรูปภาพนะปึ๊บ ซึ่งเราก็สามารถที่จะสร้างรูปภาพได้เลยอ่ะ ลองมาดูกันอย่างเช่น เอาอะไรดี เอาอันนี้แล้วกันสร้างรูปโปสการ์ดปารีสวินเทจนะครับอ่ะลองมาดูกันนะว่าจะเป็นยังไง แล้วเดี๋ยวผมจะลองดูภาษาไทยด้วยว่าภาษาไทยเนี่ยมันจะแบบเป็นยังไงนะ เออ ลองมาสร้างโลโก้กันดูนะฮะ อ่ะแต่ตอนนี้รอให้เขาสร้างรูปโปสการ์ดปารีสวินเทจกันก่อนนะครับ จะเป็นยังไง นี่มาแล้ว เป็นไงครับ โอ้โห ฟอนต์แบบ handwriting ด้วยอันนี้ เออ อือหือ คือรูปภาพแบบว่าเหมือนจริงมากเลยนะ อ่ะ นะฮะ ลองมาดูเพิ่มเติม โอเค new chat ใหม่แล้วมาสร้างรูป อันนี้เดี๋ยวผมจะลองให้เขาสร้างเป็นโลโก้นะ ช่วยสร้างโลโก้ ร้านขายต้มเนื้อ ชื่อว่าตาอมต้มเปื่อย โอเค <laughs> นะครับ ประมาณนี้ อ่ะ แค่นี้ง่ายๆ ลองดู จะเป็นยังไง เฮ้ย โอ้โห ทุกคนครับ ฟอนต์มันไม่เพี้ยนจริงๆอะตาโอมต้มเปื่อยนี่ <laughs> เป็นคุณตาจริงๆนะครับ นี่ โอ้โห เฮ้ย โหดจริง โอ้โห โหดโหดโหดนะฮะ อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวลองมาดูแบบเป็นรูปภาพเกี่ยวกับ programming กันบ้างนะ เออ อ่ะ ก็มาดูใหม่นะครับ อันนี้ผมจะให้เขาสร้างเป็นช่วยสร้างรูปภาพเป็นอินโฟกราฟิกเกี่ยวกับการทำงานของฟังก์ชันใน JavaScript โอเค มาดูว่าเขาจะสร้างภาพให้เราเนี่ยเป็นยังไงนะครับผม นี่มาแล้วนะครับทุกคน เฮ้ย ไหนลองมาดูซิ how a JavaScript function works a visual life cycle นี่นะครับ มาดูนะครับหนึ่งก็คือการประกาศฟังก์ชันนะ นี่สร้างฟังก์ชันแบบนี้นะครับ สร้าง blueprint stores code and parameters นะครับ เก็บในหน่วยความจำแล้วก็ยังไม่ได้แบบประมวลผลนะ จากนั้นก็คือการเรียกฟังก์ชันนี่ครับ triggers execution passes arguments อย่างเช่น world ก็คือส่งค่าข้อความ world ไปที่ parameters นะครับ โอ้โห ทีนี้ก็จะเป็นใน execution phase นะครับ นี่ครับ ก็จะมีการสร้าง context เฮ้ย โอ้โห แบบอันนี้คืออ่านรู้เรื่องเลยนะ แล้วก็สุดท้าย return value แล้วก็ exist นะฮะ hello world passes result back to caller execution context is popped off the stack function finishes นะครับ นี่แล้วก็ result ก็จะได้เป็น hello world นั่นเอง โอ้โห ผมบอกเลยว่า ไม่มีคำพูดนะฮะ เพราะว่าแบบอันนี้เอาจริงๆนะ คือมันเป๊ะเลย อันนี้แหละคือการทำงานของฟังก์ชันนะครับผม อันนี้ผมนึกถึงแบบอาจารย์หรือว่าแบบคุณครูอะไรเงี้ย สามารถเอาไปสร้างเป็นอินโฟกราฟิกเอาไว้สอนเด็กๆนักเรียนอะไรเงี้ยนะครับ ให้เห็นภาพแล้วก็เข้าใจการทำงานของมันได้นะ อันนี้คือยกตัวอย่างในภาษา programming เนี่ย เห็นปะว่ามันก็จะทำให้เห็นเป็นอินโฟกราฟิกแบบนี้เลย คือแบบดูแล้วก็เข้าใจง่ายกว่าเดิม นะฮะ เฮ้ย สุดยอดว่ะนะครับอ่ะทีนี้ครับ นอกจากภาษาอังกฤษเนี่ย ลองให้มันเปลี่ยนเป็นภาษาไทยดู อ่ะ ทีนี้เดี๋ยวผมจะบอกเขาว่าอยากได้เป็นเวอร์ชั่นภาษาไทยด้วย ไป ลองมาดูว่าข้อความจะเพี้ยนไหมนะฮะ แต่น่าจะไม่เพี้ยนหรอก เพราะว่าที่ gen โลโก้ก็ไม่เพี้ยนนะ ลองมาดูกันว่าจะเพี้ยนหรือเปล่านะครับ ซึ่งถ้าไม่เพี้ยนสุดยอด สุดยอดนะฮะ ลองมาดูข้อความยาวๆนะฮะรอแป๊บหนึ่ง มาแล้วนะครับ มาดูกันนี่ แต่รู้สึกพื้นหลังนะฮะ พื้นหลังมันจะหายไป อ่ะ ทีนี้1ประกาศฟังก์ชันนิยามนะครับ สวัสดี สร้างพิมพ์เขียวเก็บโค้ดปึ๊บปั๊บ invocation คือโดยรวมเนี่ย มันก็ไม่เพี้ยนนะ แต่แบบเหมือนบางทีมันไม่ชัดนะฮะ ไหนลองแบบเปิดแท็บใหม่ดิ ลองซูมนะฮะ อ่ะ ระยะการทำงานภายใน Engine ปึ๊บปั๊บห่วงโซ่ขอบเขต คือมันก็ไม่เพี้ยนนะ แต่มันบางทีเนี่ย มันเหมือนแบบมันจะไม่ชัดเจน แต่โดยรวมอ่ะ ถือว่าโอเคนะครับ ค่าที่ส่งคืน อันนี้ <laughs> มีนิดนึงนะฮะ โอเค คืออ่ะ สรุปนะฮะ ก็คือถ้าเป็นข้อความยาวๆ อันนี้สำหรับภาษาไทยผมไม่แน่ใจ ภาษาอังกฤษว่ามันเป็นอย่างนี้หรือเปล่า แต่ภาษาอังกฤษไม่น่าจะเป็นอ่ะ เพราะว่ามันเป็นภาษาหลักของเขา แต่อันนี้ภาษาไทยก็คือก็ให้อภัยได้ครับ เพราะว่าภาษาไทยมันก็เนี่ย มันจะมีแบบความม้วนๆนะของมันเนี่ย มันอาจจะทำให้มันขาดอะไรนิดๆหน่อยๆ แต่โดยรวมอ่ะ ผมว่าดีกว่าเดิม ดีกว่าเดิมนะฮะ เพราะว่าถ้าอ่านมันก็เข้าใจอ่ะ มันไม่ได้แบบแย่มากเนี่ย อย่างเช่นอันนี้ก็อาจจะแบบนิดนึงนิดนึง นะฮะ อาจจะมีขาดขาดเกินเกินๆ แต่โดยรวมก็อ่ะ ให้อภัยได้ โอเค ก็ถือว่าใช้ได้นะครับ ใช้ได้ อ่ะ ทีนี้เนี่ยมาทดสอบนะครับ เพิ่มเติม จริงๆเนี่ยเขาบอกว่าเราสามารถเอารูปภาพหลายๆ รูปภาพเนี่ย เอามารวมกันแล้วก็ mix เป็นรูปภาพเดียวได้นะ อ่ะ ลองมาดูกัน เดี๋ยวผมไปเอารูปภาพมาก่อนนะฮะ อ่ะ ก็เดี๋ยวเอา iPhone มานะครับ จากนั้นก็เอา iPad มา โอเค ทีนี้ไปเอา MacBook มา อ่ะ แล้วก็จะบอกว่าช่วยสร้างภาพโฆษณาสินค้าเหล่านี้ให้ดูน่าสนใจ โอเคครับ แล้วก็อ่ะ อย่าลืมกดสร้างรูปภาพด้วยนะครับผม Enter ไปเลย มาดูกันว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นยังไงนะครับผม นี่มาแล้วครับทุกคน โอ้โห เฮ้ย ก็ถือว่าโอเคเลยนะครับ นี่สินค้านะครับของเราเป็นไงนะครับ เอามา mix กันให้เป็นภาพเดียวแบบนี้นะครับผม สวยงามนะฮะ เราก็สามารถแบบเอาไปใช้งานได้นะฮะ เอาเรื่องอันนี้นะครับ ทีนี้มาลองดูอีกตัวอย่างหนึ่ง เดี๋ยวลองมาดูตัวอย่างเพิ่มเติมอย่างเช่น เดี๋ยวผมไปหารูปภาพ เอาเป็นสเก็ตช์นะฮะ เป็นรูปแบบสเก็ตช์นะ แล้วเดี๋ยวให้เขาเนี่ยลองเปลี่ยนให้มันเป็นแบบว่าใส่สีใส่อะไรเงี้ย อ่ะ ผมเจอแล้ว เดี๋ยวอันนี้ขอลองแบบรูปภาพนี้แล้วกันนะฮะ ช่วยเปลี่ยนรูปภาพนี้ให้ดูสมจริง โอเคนะ อันนี้ก็จะเป็นรูปนกนะฮะ เกาะบนกิ่งไม้ แบบเป็นคนวาดด้วยดินสอ ลองมาดูกันว่าจะเป็นยังไงนะฮะ มาแล้วนะครับ Refine Realistic Depiction นี่มาแล้ว โอ้โห เฮ้ย นี่ฮะ อันนี้รูปวาดนะ แล้วมาดู โอ้โห โอ้โห สุดยอดนะครับ แบบว่ามาดูรายละเอียด โอ้โห ถือว่าเป๊ะเลยนะ เนี่ยนะฮะ เนี่ยดูแบบใบไม้ร่วงกิ่งไม้อะไรพวกนี้นะ นี่เฮ้ย แล้วเขายังคงอันนี้ไว้นะ เนี่ยเขาทำแต่ไอ้ตรงนี้นะ เออเขาทำแต่ไอ้รูปนี้เลยนะเอ้ย ถือว่าฉลาดเลยนะ แบบไม่ได้เปลี่ยนองค์ประกอบโดยรอบนะฮะ เนี่ย โอ้โห นะฮะ สุดยอด สุดยอด สุดยอดนะครับ คือเอาจริงๆนะ คือช่วงเนี้ยไม่รู้ว่า Google เป็นอะไรนะฮะ แต่ก็คือดีแล้วแหละ เออ อันนี้คือดีแล้วนะครับ เพราะว่าผมก็เป็นคนหนึ่งที่ติดตาม Google มาโดยตลอดนะครับ ช่วงนี้เห็น Google ปล่อยของมารัวๆเนี่ย ก็รู้สึกดีเหมือนกันนะครับ ใครที่เป็นสาวก Google ก็น่าจะแบบรู้สึกเหมือนกันนะครับ เออ อ่ะ โอเคครับ ก็นี่แหละคือเป็นวิดีโอที่มาอัปเดตนะครับข่าวสารให้กับทุกๆคนนะครับสำหรับใครที่ก็เป็นสาวก Google ก็น่าจะเฮกันนะ ช่วงนี้คือน่าจะแบบมีความสุขกัน เพราะว่า Google ปล่อยของมาแบบรัวๆเลยนะครับผม โอเคเนี่ยแหละก็ลองไปใช้กันดูนะสำหรับ Nano Banana Pro ตัวนี้นะครับผมซึ่งก็เป็น Model AI ตัวใหม่นะฮะที่สามารถเอามาใช้ทำงานเกี่ยวกับรูปภาพได้แบบสุดยอดมากๆนะครับสำหรับใครที่เป็นสายกราฟิกอะไรเงี้ยผมเชื่อว่าน่าจะช่วยงานได้เยอะมากๆเลยนะครับผมโอเคครับทุกคนก็หวังว่าวิดีโอนี้นะครับจะเป็นประโยชน์ให้กับทุกคนนะครับหากชอบวิดีโอนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับแล้วเจอกันวิดีโอตอนต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ ทุกคนสามารถเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับโดยการสมัครสมาชิกเพียงเดือนละ 35 บาทเท่านั้นนะครับผมหรือหากชอบวิดีโอนี้นะครับก็สามารถกด Super Thanks ให้กันได้นะครับผมขอบคุณทุกคนมากๆเลยครับ